โอเค
นี่ถือว่าเป็นทริปครั้งแรกนะครับที่เรามาค้างคืนกันถึงที่
แต่ว่ามันมันมันจะไม่เห็นภาพ
ตรงนี้มีลิงตัวหนึ่งสีดำ
เขาเรียกว่าแพเมืองกาญเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ภาพน้ำ ภาพน้ำไม่ไม่
ผู้นำใหญ่
ภาพโคนนี่ชัดเลย
ท่านปานศักดิ์
พอกัน
น้องใหม่นกกี้
น้ำตาลกับน้ำเงิน
สีดำของใครเปล่า
น้ำตาลเหรอ
เนี่ยส่วนเนี้ยไอเนี้ย
น้ำตาลเขาไม่ค่อยผลิตกัน
นั่นแหละน็อตตี้
ผมไม่เคยใส่
มอเตอร์ไซค์เรา
ส่วนคนนี้นะครับได้มีสมญานามใหม่แล้วว่าตุ๋ยศักดิ์
ฮะอะไรนะ
ครอบครัวใหญ่นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับงานนี้ อ้ำศรี อ่าผู้ช่วย ขาดไม่ได้เลยหลิว
สวัสดีครับ
หลิวอะไร
หลิวลอยลมครับ
มาทุกครั้ง ประธานใหญ่ครั้งนี้นะครับ ผู้นำ จี พี เอส หลงทางอยู่ตลอดเวลาหน้าดำนิดนึง
ช่วยหน่อย
ถ้าพามาถูกทางมันก็ไม่มีคอนเทนต์ไม่มี story ให้คุยกัน
จะจำ
เราเข้าไปซอกแซกซอกแซก
จะจดจำไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าจะชัดนิดนึงนะครับ โอ้โหยังย้อนแสงอยู่ดี โจ๊กศักดิ์ครับ
ตาลุงนั่นเองก็นอนแฟนพี่ลงไปยกรถแกออกแล้วก็ขับ
สำหรับคนนี้นะครับ
ทางที่พามารู้สึกว่าเหมือนจะพาไปหลงอะ
น้องยุ่นนะครับ
เลาะละลัดเลาะอะไรเงี้ย
จะบอกอะไรไหมครับ
พี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สนุกมากครับแต่ดีดังอ้ำผมน้อยๆหน่อยก็ดีนะครับ
อ๋อคราวนี้ไม่ได้อ้ำนะครับ
อ้อเหรอครับ
ขาดไม่ได้เลยสองสองนาง นิสา นี่เห็นไหมตัวเล็กก็มาด้วยนะครับ
กระโดดกระโดดใส่นึกว่าเป้า
อันนี้อิมอัมอัมอัมจะเยี่ยวแล้วอัมอัมแอน้องเมกี้ ส่วนโน้นไกลๆยังไม่เดินไปหาครั้งแรกนะครับรู้สึกเป็นยังไงครับ
ครับวัดครับดีใจมากเลยครับสนุกมากครับ
เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนคนซ้ายนะ คนขวาไกลๆนู้น ขอซูมนิดนึง โอ้โดนแสงมาผมรับไม่ได้โอเคขอบคุณนะครับสำหรับงานนี้รายงานข่าวโดย
ไหลแล้วไหลแล้ว บอกแดง
ผม มะกัน ขอบคุณครับ
แดงตัวดำ
นี่ไปทำรถสี